สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Warframe วันนี้ผม ก็หายจากอาการร้อนในแล้ว <laughs> พอดีเพิ่งหายเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าเริ่มพูดได้แล้วลิ้นเริ่มไม่เจ็บแล้วก็เลยมา game Warframe เลย ก็สำหรับวันนี้ผมจะมา หาอาวุธ ที่เรียกว่าคูว่าในเกมนี้กัน ก็ถ้าใครอยากรู้แบบรายละเอียดว่าหายังไงอันนี้ก็ ต้องไปดูใน YouTube เอาแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าผมคงจะ เล่นเขาเรียกว่าไงผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน แล้วก็อธิบายการหาแบบคร่าวๆอะไรประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่การหาอาวุธคูว่า ก่อนเลยแล้วกัน โอเค ไปคูว่าซา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าครั้งแรกผมจะได้ไหมคือมันจะสุ่มมาจากมอน ในด่านนะโอเค เดี๋ยวเราจะปรับเป็นโซโล่ไว้ด้วย ด่านที่ผมชอบมาฟาร์มอาวุธคูโอเค ตัดภาพมาจากตอนที่ผมฟาร์ม Requiem Mod จนเต็มไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือสัญลักษณ์ที่ผมได้มา ก็จะมีปากก็มี X แล้วก็มีหยดน้ำก็สังเกตเลเวลมอน <laughs> เลเวล KUVA LICH แม่งเลเวล5แล้วคิดดูดิผมฟาร์มไอผมจิ้มมันผิดไปตั้ง5รอบอะเลเวลมันก็จะส่งผลให้มันอึดขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่มันอึดแน่ๆอึดขึ้นแน่ๆ ก็สัญลักษณ์ก็คือเรียงถูกแล้วเป็นตัวนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ โอเค ตอนนี้เจ้าตัวคูว่ามันก็จะย้ายไปอยู่ในโหมดตัวนี้ละ โหมดขับยานยักษ์ ก็ เดี๋ยวมาฟาร์มกันเลย จะเรียกว่าฟาร์มมันมาจัดการให้มันจบๆไปนะ แหมเป็นคนดวงซวยจริงๆเลย <laughs> จิ้มผิด5รอบไอ้บ้าเอ้ย โอเค ตอนนี้เราต้องขับยานยักษ์ เล่นภารกิจยานยักษ์ เหมือนปกติทั่วไปเลย ก็เล่นให้จบเสร็จปุ๊บมันจะให้เราเข้าไปฆ่าไอ้ตัว KUVA LICH
A byproduct of emotional motivations and reactive thinking. It shall be your undoing.
โอเค เราก็ทำภารกิจอันนี้ให้มันจบๆไป
With support. Get on board. Locate the one calling the shots. Kill them. We are on their boards. Look alive.
ปั๊มมานาเรื่อยๆ
Maintain anti-fighter cover. They are about to break. We broke them. Skies are clear of fighter cover.
ตอนนี้ให้เราจัดการยานยักษ์ใช่ไหม จัดไป ให้ destroy ยานยักษ์ เรียบร้อย
Scratch one crew ship.
ให้ทำลาย 3 อันเหรอ
We kicked the nest.
อยู่ไหนวะ
Grineer crew ship has punched in.
โอเค เจอละ 2 ตัว 2 ลำ
Boom. Crew ship eliminated.
เรียบร้อย
Focus on remaining targets.
เมื่อเราทำภารกิจในโหมดริวแจ็คเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเห็นว่าจุดเหลืองๆให้เราไป ให้เราเข้าไปจัดการเจ้าตัวคูว่าลิส
Captain.
ติด engine ไปเลยพวกเรา อยู่อีกด้านหนึ่งเหรอ โอเค ถึงที่หมายละ จัดการมันให้จบซะ เจ้าตัวคูว่า นี่เป็นตัวแรกเนี่ยที่ผมเล่นแล้ว เล่นเขาเรียกไงล่า KUVA LICH ตัวนี้แล้ว
I have
มันเลเวล 5 เนี่ย ปกติจะอยู่ที่เลเวล 2-3
We met. You shall regret pursuing me.
เราจะไม่สนใจพวกนี้นะ เราจะเข้าไปฆ่า KUVA LICH ของเราเลย ให้มันจบจบ
You overestimate your abilities, adversary.
อึ๊บ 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 เจ้าเหรอฮะ โอเคได้มานา อยู่นี่ไงล่ะ ไอตัวแสบ
Nostrils flared.
เรียบร้อย 1 2 3 4 <laughs> นี่บิวปืนโหดนะเนี่ย ถ้าบิวปืนไม่โหดนี่คือยิงตายยากมาก มาแล้ว Hidden Blade ถ้าเราเลือกตัว A มันจะเป็นการไว้ชีวิต แต่ถ้าเราเลือกตัว D มันจะเป็นการฆ่า เราจะได้พังปืนแล้วก็ได้ออร่าหรืออีฟิมิล่าของตัวละครมันนะ เราจะฆ่ามันทิ้งซะ เพื่อเอาปืน แล้วก็เอาอีฟิมิล่าของมันหรือออร่า เรียบร้อย จบแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ แมวตาย โอเค แล้วเราก็ออกได้เลย เดี๋ยวเราใช้วิธีวาร์ปแล้วกัน กดตัว L แล้วกดตัวนี้เลย วาร์ป ไปที่ยานของเรา
Galleon captain down.
เรียบร้อยจบแล้ว
Support
เยสได้เขาเรียกว่าไง
down.
achievement ด้วยว่ะ
Closing mission dossier. Requesting new orders.
จบเสร็จปุ๊บเราก็กดออกได้เลย แล้วก็ปืน แล้วก็ ephemera ของตัวละคร KUVA LICH ที่ผมล่าเนี่ยมันก็จะถูกโอนไปที่ กล่องไปรษณีย์มั้ง เรียบร้อย เราได้ของคืนทั้งหมดด้วย นี่ไง ผมบอกแล้วว่ามันต้องได้ ephemera ที่เป็นน้ำแข็ง
Inbox messages await the operator.
นี่ไง ได้ทั้งปืนแล้วก็ได้ ephemera เย่ ปาดน้ำตาแป๊บ โอ้โห แทงผิดไป5รอบ แต่ว่าปืนเราโหดอยู่ไง ใช้ปืนฟรีลัก ก็บิวก็ประมาณนี้เลย มันเป็นปืน meta นะ ปืนเนี่ยบอกไว้ก่อน ยิงแรงมากเลย เนี่ยบิวก็ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะกดรับ
Operator, you have remembered well how the Tenno are status.
คูวา ซาในนี่ไงในเครื่อง เรียบร้อย คูวาซา แล้วก็จะ เราจะใส่ เขาเรียกอะไรนะ ephemera หรือออร่า นั่นแหละ เดี๋ยวเราปรับเป็นตัวสีเนี่ย ปรับเป็นตัวสีดำทั้งหมดเพื่อให้เห็น โอเค ephemera นี่ไง นี่ไง ephemera น้ำแข็ง <laughs> อันนี้คือพิษนะ อันนี้คือพิษ เดี๋ยวผมปรับสีให้มันเห็นชัดกว่านี้หน่อยด้วยกัน เอาสีแดงไง นี่คือ ephemera น้ำแข็งที่ผมได้จากตัว KUVA LICH นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
Wavelengths until now.
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มีหมอยๆหิมะเกาะตามตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นอันพิษ อันพิษก็จะเป็นเหมือนกับว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอเค ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง กลับไปเป็น skin เดิม และเราก็จะรวมอาวุธคูว่าของเราด้วย นี่ไงผมมีคูว่าของผมแล้ว อันนี้เป็นบวกธาตุพิษ วิธีรวมอาวุธ Kuva เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เรากดที่อัปเกรด แล้วกดมาที่เนี่ย Action แล้วเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีให้เรากดตรงที่ ตรงเนี้ย Fusion เนี่ย โอเคเราจะเอา Kuva ที่บวกธาตุน้ำแข็ง 39.2% มารวมกับธาตุพิษ คือถ้าเราเลือกอันที่เป็นอันปืนหลักเป็นธาตุพิษถ้าเราแล้วปืนที่เราจะเอามาผสมเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจะเอา เปอร์เซ็นต์ของตัวน้ำแข็งไปรวมกับธาตุพิษก็คือผมจะได้ธาตุพิษเพิ่มนั่นเองอะไรประมาณนี้
I will attempt to bypass this vault.
Open 1ป่ะวะ Open 1จริงด้วย จาก 32.5 บวกน้ำแข็ง 39.2 Total รวมเป็น 43.1 ก็ต้องหายประมาณสัก 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งอ่ะแล้วแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะบวกเยอะมากน้อยแค่ไหนถ้าได้เปอร์เซ็นต์สัก 50 หรือ 30 เนี่ยผมว่า น่าจะขึ้น 60 อยู่นะ อาจจะได้ประมาณสัก 30% สัก 2 รอบน่าจะได้ 60% หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาคิดเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงโอเคเราจะรวมไปเลย F U S E จัดไป จาก 32 กลายเป็น 43 เรียบร้อยธาตุพิษเราก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆมันแม็กที่ 60 มั้ง จบเรียบร้อยคูว่าซา โอ้โหก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Warframe สำหรับการหาคูว่าซาการล่า KUVA LICH อะไรประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย่ำไลค์ขย่ำซับและขย่ำแชร์กับช่องของผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็หมดพลังแล้ว <laughs> หลังจากแทงผิดไป5รอบหมดพลังเลย ก็สำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับผม